แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตบัตรคนจนเตรียมรับเงินเราชนะ และหากลืมรหัสรีบแก้ไขด่วนเลยนะคะ ผู้มีสิทธิ์บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมตัวให้พร้อมรับเงินมาตรการเราชนะ หากลืมรหัสหรือพินรีบแก้ไขด่วนนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการเราชนะนะคะซึ่งเป็นกลุ่มพิเศษที่จะได้รับเงินอัตโนมัติโดยไม่ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม จะได้เงินงวดแรกในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ เป็นจำนวนเงิน หกร้อยเจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดร้อย บาทต่อคนต่อสัปดาห์ ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและในสัปดาห์ต่อๆไป จะได้รับเงินทุกวันศุกร์จนครบตามจำนวนที่มาตรการกำหนดนะคะ และงวดสุดท้ายจะได้รับในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสามารถใช้ได้จนถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะคะ นอกจากนี้ยังได้มาตรการเยียวยาบัตรคนจนอื่นๆด้วย ทั้งค่าใช้จ่ายในการเดินทางโดยรถสาธารณะ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน ส่วนลดค่าน้ำประปาและค่าไฟฟ้า และหากผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเบี้ยคนพิการเพิ่มอีกเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ทั้งนี้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ สำหรับผู้ที่ลืมจำรหัสบัตรคนจนหรือบัตร เอ ที เอ็ม หรือพินหกหลักไม่ได้ จะต้องทำอย่างไรนะคะ วันนี้มีวิธีแนะนำและแก้ไขรหัสของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่สามารถทำได้ง่ายๆผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ลืมรหัส เอ ที เอ็ม หรือพินหกหลักของตนเองไม่ได้นะคะ สามารถกำหนดรหัสใหม่เพิ่มเติมด้วยตนเองที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่ง โดยปฏิบัติตามขั้นตอนที่ธนาคารกรุงไทยกำหนด ซึ่งธนาคารกรุงไทยได้อำนวยความสะดวก โดยแจ้งรายละเอียดไว้ด้านข้างของเครื่อง เอ ที เอ็ม ทุกเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีขั้นตอนดังนี้นะคะ หนึ่ง สอดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าเครื่อง เอ ที เอ็ม สอง กรอกตัวเลขหกหลักเช่น หนึ่ง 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 เป็นต้น เลือกลืมรหัสคู่บัตร ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์และกดยืนยัน ตั้งรหัสคู่บัตรใหม่จำนวนสองครั้ง กดหมายเลข โอ ที พี และกดยืนยัน ในกรณีที่เครื่อง เอ ที เอ็ม แจ้งว่าไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ในฐานข้อมูล รูปแบบหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้อง หรือหมายเลขโทรศัพท์ซ้ำกันในระบบ จะไม่สามารถดำเนินการผ่านเครื่อง เอ ที เอ็ม ได้ ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทย เพื่อขอเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์ โดยเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นหลักฐานประกอบในการดำเนินการดังกล่าวนะคะ และทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ call center ธนาคารกรุงไทย หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และ call center กรมบัญชีกลางนะคะ หมายเลข ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการนะคะ